Trop tard, trop tard, je suis trop loin pour toi. T'es la plus bonne, bonne, bonne de mes copines, à mes copines, à mes copines.
สวัสดีครับ กับแม็คคันเร่งจมนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูว่าอุ้ยผมซื้อรถหรือเปล่านะผมว่า
วันนี้ผมมา
นี่ก็มาดูรถนะครับ อุ้ย ผมก็นัดเขาไว้นะครับ
อืมรถตู้
วันนี้นัดเขาไว้ แต่ว่ารุ่นนี้ผมอยากได้มากเลยนะครับ แต่งสวยนะครับนะเดี๋ยวไปดู
น่าจะตู้ทึบมั้ง
เฮ้ย
เนี่ยน่าจะตู้ทึบอะลงแล้วเนี่ย
ตะเกียนอะไอ้เป็นไอ้โปลิสอะรถตู้โปลิสอุ้ยนี่ครับ
อืมอืม
ก็ประมาณนี้นะครับ
แล้วจะตู้ตู้
โอ้คันนี้หรือเปล่า
จอดดังได้
อุ้ยอุ้ย แล้วก็มาถึงปั๊มเรียบร้อยนะครับ
จะมาดูรถให้น้อง
ก็จะมาดูรถอ่า พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็เนี่ยครับ อู้ อืมโน
เขาถ่ายรูปถ่ายรูปไหมตรงนั้นเลย
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
ตัวนี้
เอ่อตัวนี้วิเตอร์นะครับผม
ห้าร้อย
สีแดงโอ้สวยๆนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ อู้
ไปไปไหนต่อครับพี่ เข้ากรุงเทพครับ เขาโอเค ผมเหรอ ผมอยู่ไปฝั่งไปฝั่งนู้น
นี่ครับ
มอเตอร์ล้อเพื่อน
มานานแล้วเหรอพี่
ไม่ถึงห้านาทีครับ
ประมาณห้านาที
ของของพี่เลย
ใส่เยี่ยมมา
ไม่ไม่ครับเขาเขาเขา
โอ้ยคนหนึ่งส่งมา
เขาฝาก
อืม
ถ่ายรูปไหม ฝากฝากซื้อหน่อยถ่ายซื้อหน่อย
ก็ เฟรมเฟรมแม่งอันนี้วะ
ใช้ใช้พี่ใหญ่ครับ ใช้ใช้ใช้คุณรถพี่ก็ได้อ่ะพี่ฝาก
โอเคก็ เลี่ยมนะครับเลี่ยมเลี่ยมดีอยู่ สอนทำ
ใครใครออกมาเอาบีมาหน่อยเอาจะลง
ผมลง YouTube นะครับ ก็ ประมาณนี้
สภาพครับ
ละเอียดดีอยู่
เดี๋ยวผมขอถ่ายเลยครับผมแล้วนะ แม็ก
ก็
เป็นเอกสารน้อยๆใช่ไหม
ก็นี่ครับ เสียแจมครับ เอ่อก็เป็นวันเกิดของเขาด้วยนะครับเนี่ยครับ แบบคนอื่นเข้ามาแบบ อย่างเท่นะครับมึงดูมึงมามึงให้เกียรติดูเขามาเอารถด้วยเนี่ย
ขาสั้น
เขามาทำอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิเขามาเอารถอะไรเนี่ย โอ้ตาย
ได้มา พี่ใช้ได้แค่โครงกับเชือกแค่นั้นพี่พี่เบิกใหม่หมดเลย ปั้นใหม่ หมดเยอะนะพวกนี้อะไรคือยัด
ลายหมดลาย ไป
ยังไงกูพูดอะไรไหม
เมื่อก่อนแม่ง
ไม่เท่
หมายเลขเครื่องอยู่ฝั่งไหนไม่รู้
กูเคยพูดแต่พวกเกี่ยวกับรถสิบล้อกูมาพูดอันนี้แม่งคนละเรื่องเลย นะครับ
เสื้อเท่าไหร่หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์
คาบูเค
โอ้
คันนี้ใส่คาบูเคนะครับ
คาบูเค
ใช่
เคเหลี่ยมนะ
เคเลียมปากอะไรนะ
เคเหลี่ยมปากเท่าไหร่เดี๋ยวนะ
ไม่รู้รหัสปากมันจะอยู่ฝั่งนู้น เสื้อหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้านะฮะ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้านะเนี่ยตัวนี้ มีรหัสอยู่
อยากจะได้เสื้อทองอ่ะ เสื้อทองติดรถ อยากมาก
อือ
เพราะว่า
หายาก
เสื้อทองมัน
อู้
มันอะไรนี่ไงเขาเลยเก็บสั่งเก็บ ตอนที่เขาผลิตออกมา
เออ
มันออกมาไม่กี่ครั้งเองแล้วเขาก็เรียกเก็บหมดเลย
เออ
เสื้อทอง
เสื้อเสื้อทอง สั่งเก็บหมดครับ
เครื่องเยิ้ม
สุดยอดสุดยอดนะครับ
เครื่องเยิ้ม
แต่ไม่รู้ว่าเครื่องเขาเป็นยังไงพี่ไม่รู้เหมือนกัน
สายถักนะ
นี่ออกนี่
ต้องมาดูเครื่อง
นี่นี่นี่ตรงวาล์วเนี่ย ออกหลัง
อืม
มันออกหลังวาล์วนี่มันมันซึมออกตรงวาล์วเนี่ย ซึมออกหลังวาล์วเนี่ย
คิดว่าตรงนี้
ฝาวาล์วนี่
แต่ว่าถ้าเปลี่ยนโช้คหน้าเป็นของคอสกิโดนะอะไรกับของลีโอจะดีกว่านี้
ไม่เบา
พี่ว่าตรงนี้นะแต่ง
ดูนะครับรถพี่
แต่ง
เพิ่งเจ็บเจ็บรถพี่
เช็คดูว่าถูกไหม
ถ่ายเลย
เช็คนะครับ
ทำการเช็คทะเบียนรถเพราะว่าพี่เขาก็แค่มาส่งให้
ก็ก็เช็คทะเบียนดูนะครับ
อืมใช่
ใช่ก็
เขาไม่ใช่เจ้าของรถนะ
พี่ก็ชอบเหมือนกันพี่ชอบวิกเตอร์เหมือนกัน
มันจดทะเบียน
มีทุ่มมาดูนาฬิกานะตำรวจไหม
อู้ วันนี้รถ
เที่ยงคืนแล้วห้าทุ่ม
เออ เขาส่วนมากเขาจะเล่นรถเก่าๆนะครับ
เที่ยงคืน
แปดสามเก้า
พวก
มีตังค์มาซื้อเก็บตรงนี้ว่า
วัยรุ่น
ใช่ดิผมชอบเหมือนกัน
ช่วยใดนะครับ นะครับ รถวัยรุ่นช่วยใดนี่เองครับทีมงาน
เดี๋ยว เจออะไรเดี๋ยวมาดูให้นะฮะ
เอ้ย น้ำมันมีนะครับเต็มถังครับผม
ยิว
ถามมันเป็นสนิมเป็นอะไรไหม
แต่ไม่ถึงบ้านหรอก เป็นนะพี่
เป็นไหม
มันมันมันไม่เสียหรอก
ได้อยู่
โอเค
เห็นเจ้าของคน
ชิว
ขายเขาว่าเขาซื้อมาห้าหมื่นกว่า ไปดูดูอะไรเขาซื้อมาห้าหมื่นกว่าเหมือนกัน
อู้
อันนี้มีเงิน
เจาะ
ใช่แล้วก็น็อต
อันนั้นเล่มเก่านะวะ
ฮะ ตรงไหม
ทะเบียนรถมันไม่ตรง
ตรงไหม
ถูกไหม
ดู
หนึ่งป
ดู
แปดสามเก้า
ดูดิ
ห้าม
ห้าโมง
เลขทะเบียน
อันนี้เลข ทำไมไม่ตรงวะ
ตรงไหม
อันทะเบียนอันเก่าหรือเปล่า
อืม
มันเคยโอนเขาเคยซื้อมารอบนึงแล้วมันมี
อืม
ตีโอนมาใหม่เปล่า
น่าจะใช่
เนี่ยเลขทะเบียน ห้าม ห้าสี่หกเจ็ด
เงาแบบเลยรถ
มันเป็นทะเบียนอันเก่าหรือเปล่า
ดูดูเลขโกงดีกว่าพี่ว่า
เลข
ใช่ไม่ตรงตรงนั้น
เพราะว่าเป็นทะเบียนเก่า
กูเลยเอาทะเบียนต่อมาด้วยตอนที่ผมเข้ามาแล้วตีขึ้น
โอ้สวยนะ
มันหายหรือเปล่า
ท่อของอะไร
ชื่อเจ้าของรถมันตรงครับ
ตัวนี้ อ่า
บี ที ดี
วี ทีดี
ห้องอะไรวะห้องไม่รู้
นะ เก็บรายละเอียดก็โอเคอยู่ครับโอเคอยู่ นี่เขาเรียกรางน้ำใช่ไหม
น่าจะไม่รู้
รายละเอียดก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องตรวจทะเบียนก่อน
โอ้ยหนาว
ตรวจข้อมูลที่เขาส่งมาพี่เขาเป็นคนที่
พายุเข้า
เป็นคนสู
ตกทั้งวัน
อยู่บ้านพี่เหมือนกัน
ไอ้ไอ้อยู่ไสครับ
อยู่ศรีเกษครับ
อยู่ศรีสะเกษอำเภอหยังอ่ะ
ศรีรัตนาครับ
อยู่รัตนะโอ้
ลองสตาร์ทดู
รัตนะรัตนะนะครับผม นี่ครับ
เคยไปหาหมอไหม
ไปครับ ไปมาได้ปึงใจไหมเปิดดิ
อันนี้สวิงออฟอีกหรือเปล่า
ไม่รู้
เออ
ดูสวิง อาจจะออกนะมั้ง
อืม เอาไหม ปัสปัสเอ้ยนิ่งแบบ ปัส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 
เครื่องมันเย็นมั้ง
ประมาณนี้ครับ
แต่ทรงมันสวยอยู่รถ
อืมทรงสวยทรงสวยนะ ได้อยู่ได้อยู่
ทำไมก็ไปล้างเก็บให้มันอีกแต่ว่าแน่ๆเนี่ยเปลี่ยนนี่แน่
อืม
น่าจะเปลี่ยน
เป็นไง ใช่
น่าจะไปกินด้วย
ไปกินรวไหม
ออกนี่เลย
อืม เออ
ออกนี่ออกจากตรงนี้
อืม
เปลี่ยนกิน
แต่ว่าถ้ามันจะปั่นใหม่มันก็เก็บหมด
ใช่
ต้องเก็บใหม่
ใช่ล็อกคัน
แล้วแต่คนชอบนะครับ มันอยู่ที่ใจนะครับผมใจรักแพงเท่าไหร่ก็ซื้อนะครับ
ถ่ายรูปเรียบร้อยใช่ไหม ส่งให้มัน
แพงเท่าไหร่ก็ต้องซื้อนะใจมันรักนะครับผม รักไม่เหมือนกัน อย่างผมก็ชอบสิบล้อนะครับก็แต่งเท่าไหร่หมดเท่าไหร่ก็แต่งนะครับผมรถพ่วงรถสิบล้อ
น่าจะหลายถ้าปั้นใหม่
อย่าง วัยรุ่นจอยใดก็ชอบรถนะครับเกี่ยวกับรถมอไซค์รถเนี่ย รถมอไซค์เราก็เนี่ยครับ
เก็บบางตัว
แต่งแบบสุดนะครับผมสุดนะ เรา ว่ากันไม่ได้นะครับเรื่องพวกนี้นะครับ ชอบต่างกัน ครับ
ชอบพีอาร์แบบทำเป็นท้ายแดง
แต่ก็จะไปแว้นมากนะครับผมช่วงนี้มัน
อ๋อน้ำเงิน
โรคระบาดเยอะนะครับ แล้ว ตำรวจก็จะรอเอานะครับผมนะครับ เราแต่งสวยแต่งได้นะครับอย่าไปแต่งแรงนะครับอันตรายนะครับ แต่งแรงอย่าขับแรงนะ
ไปเนียม
ไม่ตรงตรงแต่ก็ได้แต่คนชอบแต่ว่าพี่ว่าพี่
สัมผัส
แนวแว่นแว่น กิน
เราก็เดี๋ยวจะได้เวลาขับกลับบ้านเราแล้วนะครับ ตรวจอุปกรณ์ตรวจ นู่นนี่นั่นนะครับเกี่ยวกับเรื่องทะเบียนเล่มอะไรพวกนี้ครับ ตรวจโอเคแล้วก็จะกลับบ้านพี่เขาก็จะเดินทางจะเดินทางไปไหนก็ไอ ไปกรุงเทพไปเอาอย่าง
ไปส่งของครับ
ไปส่งของอีกนะครับผมนะครับ
พี่ก็รับส่งมอไซค์นี่แหละ
พี่เขาก็รับส่งมอไซค์ครับ นะ โอ้โซนิกมึงเนี่ย
ส่งไปร้านชนี
เฮ้ยกลัว
ถ้าส่งไปกรุงเทพนี่พี่ส่งไปได้พี่เอาได้ครับ
ทางโรงเรียนพระราม
เออเมน พี่แกเราก็นะครับ
ไปทีก็แยกกันไรอ่ะ
เล่ม เล่มเล่มเล่มกับเครื่องตรงกันอยู่แต่มันมีเลขตรงเนี้ยมันมัน
เกี่ยว
เลขทะเบียนไม่ตรง
ยังไม่มันไม่ตรงกัน
ใช่
เลขทะเบียน
โทรถามมาดูว่ามันยังไง
แหวสมอเหมือนเนย
เอ่อก็นี่ครับเจ้าของรถนะครับ นี่นะครับเจ้าของรถหน้าเจ้าของรถนะครับผม
อันนี้น่าจะเป็น ฮะอะไรนะ อืม
โอเค
อันนี้มัน
ก็
ทำไมได้แจ้ง
ประมาณนั้นนะครับผม
แต่รถสภาพดีอยู่สวยอยู่
สภาพสภาพโอเคครับผมสภาพโอเคโอเค ครับเราก็ประมาณนี้
แล้วมันจะมีตรงนี้ด้วยนิดหนึ่ง
ตรงไอ้ไอ้มีวาล์วน่ะ
เก็บใหม่ก็ได้อยู่
พักปะ
ฝาขอบมันซึมนิดหน่อย
เปลี่ยนตะเกียงหาอยู่
ตรงเนี้ย ถ้าเปลี่ยนมา
มันจะไปกินมัน
เดี๋ยวเราก็จะได้กลับบ้านกันแล้วไปไปดูตอนจะขับรถกลับบ้านนะครับผม จะเป็นไงประมาณสิบกว่าโลนะครับผม